สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 20 ตุลาคมครับ 2563 ครับ ภาพชัดเจนไหมครับ ตอนนี้เราก็อยู่โกดังครับ กับทีมงานอุบลไซซ่า1997ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โกดังนะครับ ประมาณเวลา4 โมงแลง4 โมงแลงแล้วครับ ตอนนี้เข้ามาทดสอบ จอหนัง ครับ โดยทีมงาน อาจารย์หมูเพิ่น ครับ หมูหนังขาดครับ หรือว่าหมูระบงสดนั่นเอง ตอนนี้ทีมงานเพิ่นกับกลางจอเรียบร้อยแล้วครับโดยอาจารย์สันครับนี่ครับ อาจารย์สัน4 โมงแลงเลย กลางแล้วบ่
กำลังบ่ทันแล้วอยู่ครับ
โอ้เครื่องเสือกก่อน โอ้อาจารย์สันครับโอ้อาจารย์เพชร แพ้ผ้าไว้งานมาหมดนี่ แพ้ผ้าอะไรลูกตัวผู้ตัวเมีย
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ FC จากขอนแก่นครับนี่ครับทีมงานเอาเพชรยังอาจารย์นี่
ร้องจอครับ
ปูร่องจอ มอนปูพงศิษฐ์ <laughs> สวัสดีครับพี่ก๊อฟเสียดายเด้บริโยไม่หัวหน้าก๊อฟบริโยเก็บ สวัสดีครับสวัสดีครับบนตีครับสวัสดีครับออดิโอซาวสวรรค์โลกครับผม นี่อาจารย์นัทเฮ้ยอาจารย์นัท
คือเสียครับ
ถึงเสือก ห่วยห่วยห่วยอย่าไปคิดสันได้
เดี๋ยวเว้ย
มีคน บอกยังไงเจ้านี่ ฮะ กูได้ว่ายังไงเจ้า
บ่มีแล้วครับ
เอาจะก็สิถึงเสือก อย่าคิดสันได้คนเฮาชีวิตยังอีกยาวใกล้เลย สวัสดีครับ ไอ้ทุ่นไส้มงคลครับ พื้นบ่อแหงอยู่ <laughs> ดีครับตั้งนั้นฝนตกครับสวัสดีครับไอ้โอมครับ นี่เบิ่งทีมงานโอ้อาจารย์สามให้ยังอาจารย์สาม ไม่ตกลงบ่ล่ะ สมอยัง
สมอมัดป้ายครับ
โอ้สมอมัดจอ โอ้อาจารย์หมูเขานั่งมึงยังอาจารย์หมู FC จากปางกูครับสวัสดีครับผม นี่ครับอาจารย์น็อตมือมิกหน่วยซีครับนี่มือมิกรถแห่ หน่วยซีมืองานบอกว่านี่ สวัสดีครับพี่โก้ครับ ครับเล็กพี่โก้ครับย่างดีนะครับใส่ดีขนาดนี้ครับ สวัสดีครับหำน้อยอุทุมพรบุญมาเศร้าครับ สวัสดีครับเฮีย FC ครับขอบคุณหลายครับมุ้ยงานครับก็เลย พาทีมงานสั่งเวียกสั่งงานครับเอาสั่งจอมาใหม่8 เมตรครับ แต่ก่อนมันเป็น7 เมตรนะครับเนาะเลยเบิ่งก่อนว่าจอสีงามบ่นะครับ แล้วมันเบิ่งนะครับสวัสดีครับเอสซาวครับ สวัสดีครับอาจารย์เอสครับผม
เอามาได้ก่อนนะ
ประมาณ สวัสดีครับทุกท่านครับเดี๋ยวยังกินข้าวแรงครับ โอ้ยก็เลือดเสือกมากไก่ดอกง่ายกว่าถอนรักมันยาก สวัสดีครับรามินต้นแก้วครับสวัสดีครับอาจารย์รามินครับ เจ้าฟังเสาเข็มลงใจอายแหลกลงไป กลางหัวใจผู้ชายคนหนึ่งซึ่งหักเจ้าแห่งหลายขอบคุณอาจารย์รามินหลายครับแต่งเพลงผมห้องครับเพราะว่าขาดสอนครับอาจารย์รามินครับ <laughs> กี่เราคิดถึงนะครับเด้อสวัสดีครับอาจารย์บรรลุจิตแสงครับดีแสนครับ FC เพชรนอนน้อยอาจารย์กอบว่า <laughs> ยังมาที่อาจารย์กอบเป็นมึงไรสดอยู่
มาด้วยจากกอบได้ก็สายเลยนี่ มาแล้วไอ้นี่มาแล้วไอ้
เป็น FC อาจารย์เพชรนอนหน่อยตัวนี้ เพชรนอนน้อยแต่นอนนะ
มาเทนอยู่เด้อ
มื่อนั้นนึกว่ารถแห่ไผ่ได้ดังดีแท้ขับไปไกลยังหัวหน่วยซีสุดยอดหลายครับนี่ครับมือมีหน่วยซีแม่นี้บอกแล้วว่าเราไปฟังหน่วยซีว่าดังตวบซ่าดีขนาดนี้
โอ้ยตัวดีขนาดนี้ครับ
ไปห้องไปเพชรนักร้อง
หนุ่มบ้านครับ
ก็ไป
กับหมอลำบิว
ครับ แจ๋วเลยครับขอบคุณอาจารย์ลามินตุดแจ๋วหลายครับผม นี่ครับ คนเห็นงานกับเห็นงานไปพูดนางเมืองกระดังบึกไปครับนี่กำลังใจหลายครับ ตอนนี้หัวหน้าหมูคนว่าโอ้ยไปเห็นงานบ่เคยนางเมืองหมูเขาเห็นแม่นคนเราเลยแล้วยืนเมือง <laughs> เฮ้ย กูดังคือบ่เป็นหัววะไอ้ ฮะ กูดังขอช่วยเป็นหัววะล่ะ จะได้จนได้เอากระจกลงรถลง <laughs> สวัสดีครับช่างณรงค์มอเตอร์ครับสวัสดีครับป้าแหวว
อาจารย์หมูมาถือวิธีหมดแล้วจะไหนถือวิธีหมด
เอ้าเสียยังออกนี่โอ้เจ้าแก้งแท้ นี่ครับ จอ ตัวไหนมาใหม่ไอ้นี่ครับมาใหม่แกะกล่องมึงนี่ครับ ก็ขอบคุณ เรโน่ภาพยนตร์ครับจาก อุดรครับอุดร ครับจอประเทศไทยครับ
โอ้ยเป็นมันจะขามิกบ่ไป
สวัสดีครับ วิเชียนครับยาว 7.2 บอกครับ
จักนี้เลยมัน
ว่างอยู่ขายบอกครับโอ้ตู่ยาวบอกครับ
หนังนอกกัน
บ่ได้ขายครับเอาไว้มันห้าเขาซอยเบิ้งเลยครับเดี๋ยวแกะกล่องแกะกล่องนี่เบิ้งครับ พาจอบอย่างดีเนาะ สวัสดีครับอาจารย์ตอนครับรีวิวรถแฮนด์ซีนะครับผม ได้ครับเอาออกบ้างครับอาจารย์มันเอาเป็นไงทั้งหัว นี่ครับบ่ได้เหตุจักเทื่อเลยครับ
ต้องถอดเกือบ
ต้องถอดเกือบแล้วจนเมียนมันมาแล้วจมมุนก่อนได้ จมมุนก่อนโอโหม จะเป่าคาถามหารวยนะครับจอมีไหมครับบ่ได้แกะกล่องเลยครับบ่ได้แกะมาหันครับ มันก็สั่น7 มิตร8 มิตรก็สั่นแท้ อะไรทั้งหัวมึงทั้งหัว หมดแล้วพื้ขึ้นหัวทั้งไหนทั้งหัว เออที่ทั้งหัวตรงนี้ทั้งหัวนี่เอาที่นี่ขึ้นก่อน ไปไอ้ นี่ขึ้นก่อนหัวนี่ทั้งหัวไปพี่ ว่าสีงามบ่ อย่ามันถือขี้ดินเด้ FC จากสปป.ลาวครับสบายดีสุดยอดครับผมสวัสดีครับช้าง FC จากสปป.ลาวครับสวัสดีครับเปียกเศร้าครับ สวัสดีครับพี่นาย FC อาจารย์หมูหนังเบิงวสัน <laughs> อาจารย์ก๊อฟจะว่าพิษมาพิษแล้ว ตบปากตัวเองตามอายุ เรายืนเบิงเราไปนั่งเบิง มีหนังแถมบ่ครับมีครับเดี๋ยวสายหนังป่วยเบิงครับ
มือนี้มีแต่แสงแถม
อาบรักกระบี่บมอุกีคมโอ้แกอย่าให้ถึงที่ดินเด้ออย่าให้ถึงที่ดินเด้อครับเด้อใหม่ใหม่ใหม่เอ้ยแก้มเจ้าใหม่ใหม่ เป็นการทดสอบ FC จากอุดรครับขอบคุณหลายครับผมครับตรีตัดผ่าตรีตัดมาจากอุดรธานีครับขอบคุณ ป้าเรนูภาพยนตร์หลายๆครับที่ สวัสดีครับอมตะอย่าให้ถือที่ดินนะจ๊ะ อย่าให้ถือนะ ใหม่ๆของเรานะครับให้อย่าให้ถือขี้ดินนะครับ งาน2 งาน 3จะค่อยว่ากันไหม <laughs> งานแรก
มาใส่ข้อมัน เห็นข้อป่ะ
มาจะข้อบ่
มาใส่ข้อไปข้อ ข้อไปข้อข่อยข้อเสา ข้อเสาเห็นบ่มองแหลมๆจะมองเขาเสื่อมต่อน่ะ
โอ้ จอไม่ครับจอไม่ สวัสดีครับอาจารย์
เอาลงมาอีก
FC อาจารย์ขนอสวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับ
ดึงออกนอก
เลมอนซาวครับสวัสดีครับ FC จากบนอาหารครับดาวบอยคนเดิมครับ
ปล่อยไว้น้ำแหลก
สวัสดีครับเครื่องเสียงอมตะซาว สวัสดีครับโจนัสออดิโอครับซาวบริลัมครับ
ออกนอก
จอบ8ขีดต้มดอนอยังอยู่ครับ
เอามาตะบนมา
บ่เพื่อนขีดต้มครับแม่ เอาเสร็จว่าหลังล้านจอนี่โค้งจอนี่ยาวกว่าเนาะ8 เมตรเนาะ มันคือยาวกว่าไอ้ ฮะคือไอ้
จังหวะแล้ว
ฮะ
แม่ก็ต้องยาวนะครับว่ายาวมันก็สิดึงบ่ได้เด้
น้ำหนักหาขาบ่ได้ต้องหกไอ้เนาะ
เอา
หกขาบ่ได้หกขามันยาวแฮงนี่หาขาดึงให้มันจำๆที่ละครับ
ข้างนอกบอกว่ากลางเดียวว่าสิออกไปเบิ่ง
โอ้
หาไหนวะ
นี่ละหาขา มันแม่นย้อนดึงให้ตึงเลย
ตามมาแล้วครับผม3,000ครับสวัสดีครับโปลี่ออนทัวร์ครับสวัสดีครับเฮียสายันสุดหล่อ <laughs> หนังโปเรื่องยังครับเรื่อง อาบรักกระบี่คมครับผมหนังใหม่ล่าสุดก็หนังเรื่องยังเหรอ
หานั่นนี่นั่งร้านไหน
หนังเรื่องว่าเขาสายหนึ่งเรื่องยังเหรออาบรักกระบี่คมก็หนังเรื่องยังก่อ
ดึง
ตำราละ
ตำนานรักเจาะผ่าโลกว่าผ่าจอบ่
ดึงให้พี่ดึง
ทะลุจอสวัสดีครับพี่เอ๋ขอบคุณพี่เอ๋หลายครับที่จากรถแห่ผมครับหน่วย2ครับวันที่27 ธันวาคมครับพ่อกันครับที่บ้านสังแก้วครับอำเภอสำโรงครับแน่นอนครับแน่นอน2ครับนี่ครับ ตวบซ่าของแท้ครับแม่รถแห่เขายังจอดอยู่นี่ครับบ่มีการมีงานครับ โอ้
เอาให้จะได้เนาะบัดนี้เนาะมาจากไหนเอามันเป็นอยู่ เอามา
ว้า
เอามาจะได้มาจะได้กัน เสียงไม่ เออเดี๋ยวมันก็มัดได้ดอกมัดเกี่ยวหากันเนาะ
FC จากอุดรค่ะซื่อมิ้นครับผมขอบคุณหลายๆครับ FC ครับสวัสดีครับสุรชัยครับ FC ครับ โจนัน FC อาจารย์กนออาจารย์กนอมาโซ่ตัวเนี่ย
เป็นอยู่
ข้องข้างๆน้ำครับมันพอดีกับโค้งจอเลยครับแม่หมอครับดึงข้างๆหมอครับ โอ้อาจารย์ ครับ
ครับบอกครับ
แผนกสั่งกับนั่งสั่งอยู่นี่ครับยืนสั่ง
ผมสั่งผมไม่ได้สั่งครับ
คือบ่ตึงนะสั่งจังไหนคือบ่ตึงถึง
เขาไปในหอยถึง
เอ้า มันก็ตึงๆเลยตัว
เอามันก็อย่างนี้หรอ
เออให้จังไหนเฮ็ดจังไหนแนวนี่
สุดได้นี่
โอ้ย
เออผมไม่
ก็ยังว่าเขาบ่จัก
ไปแนว
ฉาก รักที่ลำห้วย <laughs> จอไม้บอกครับเฮียครับเป็นครับจอไม้จอ8 เมตรครับเป็นหน่วยหนัง8 เมตรครับหน่วยหนัง7 เมตรเท่ากับมีแล้วครับ แต่นี่จะหน่วยหนัง8 เมตรนะครับ
เอาโอเค
อ้าวโอ้ยหัวหน้าหมูโซ่เนี่ย เออถ้าบอกไทยมีหัวแล้วกูไม่เห็นได้นี่
เฮ็ดบ่เป็นบ่ผม
มันมาหลายผลที่ข้างนั้น มันไปอีกเลยหัวหน้าเอาไปขายผลน้ำเนี่ย
ฮะ
มันมาขายพี่หัวที่บัดนี้
เอามาเดี๋ยวนี้
เอาไปขายผลก่อนแล้วสันใจหัวมัดดึง
เอาดึงดึงหมดเอา ดึงไหม นี่
ก็จะพอต้องอีกดิพออีกนิดนึงพอต้องอีกนิดนึง
นี่
เออขั้นดึงไว้บัดนี้มัดได้บัดนี้ข้างเจ้า
นี่คือว่าตึงนี่นี่ละตึง
เอามัดดึงตึงคนนั้นก็จะบอกไม้ก็ใส่แล้วไปมัดขางผลกันเขาจะมัดตึง เขาจะไม่มัดขางผลที่มันตึง นี่ พี่เป็นหนุ่มเล่หนังเสียงดีภาพชัดเจนครับอยู่บ้านซ่องดูฮี่ครับเมื่อนั้นมีงานเดียวเรียกใส่บริการครับขอบคุณหลายครับ FC จากเกาหลีใต้ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผมจอไม้ครับผม
เอามาหอยกลางเนี่ยนี่หอยกลางว่ามี
ดึงไหนมันบ่ตึงเห็นบ่ฮะ บ่ตึงบ่ตึง
มาเด้ ดึงกันอีกดึงกันอีก
เอาตึงที่ไหนไอ้ ว่านะไปขาผลเจ้าบ่ดึงบึงบ่ตึง
ได้กันดึงรถต้นไม้เลย ไม่ยากเลย
เดี๋ยวดึงไส้นี่ครับ
นี่คือขางนี่มันเหลือบักหลายขางนั้นเป็นหน่อยๆที่ละ นี่คือมืออาชีพอยู่บ่นี่อาชีพเผาทาน นี่นางด้านเหลือบางนี่เหลือบักยาวหนึ่ง นี่มาปล่อยมาอีกคนน่ะปล่อยออกมาอีกก่อนปล่อยออกมาก่อน
โอ้
เฮ็ดให้มันมาตรฐานที่ใดคนเฮาต้องมีความมาตรฐานแม่นบ่ครับ สวัสดีค่ะชนะการปทุมมาสวัสดีครับอาจารย์สายันครับฝีมือช่างโอเทพมงคลหรือเปล่าครับอยู่อุดรครับเฮ็ดมาจากอุดรครับแต่ว่าผมบ่จักว่าเฮ็ดมาจากร้านไหนแต่ว่า ปาเรนูภาพยนตร์เพิ่นเป็นคนสั่งให้นะครับ เรนูภาพยนตร์จากอุดรธานีครับ มาอีกไอ้มาเข้าไปอีก มันเข้าไปอีกหน่อยนึง มันจังสิเสมอเข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีก เข้าไปอีก พ่อมัดได้วันนี้ มัดซะก่อน แม่งสิเสมอกันจ้า เป็นตรงซื้อนี่เป็นตรงซื้อสะท้อนแสงไว้ทั้งบนทั้งล่างครับเป็นสะท้อนแสงครับ สวัสดีครับผู้จัดการมนต์ซิ่งสาจิลาภาทางโสสวัสดีครับชัดเศร้าครับผมสวัสดีครับ นี่ครับคือจอ8เมตรครับนี่ครับคือรถหน่วยหนังครับนี่ครับรถหน่วยหนังเขาจอ7เมตร แต่หากครับจอ7เมตรครับหน่วยนี่ กะพร้อมสายครับแต่ว่าบ่มีงานครับ เอฟเป็นสละครับใจมากครับ สำหรับคนที่มักหนังครับกะม่วนนะครับสายหนัง <laughs> สายหนังโป้ นะครับเบอร์โทรครับติดต่อได้ครับ 0898492775 0872513639 อุบลราชธานี <laughs> โอ้งามครับตรงซื้องาม ตรงซื้อเป็นตรงซื้อถอนแสงนะแต่ว่าสองสีเครื่องครับตรงลุ่มนี้เป็น เป็นสีเดียวครับสีขาวสะท้อนแสงครับนี่ครับ เวลายังขึ้นเขาเอาส่องไฟไปนี่มันจะสะท้อนแสงออกมานะครับ เดี๋ยวมึงไกลๆนะครับเนาะ สวัสดีครับอาจารย์สายครับหลังมิวสิกครับช่องไฟ ไว้ทาดึงพา ทุกด้านครับผมไอ้ตุ้นครับจ้างหนังหางานหนังไปฉายด้วยครับไอ้ตุ้น งานหลายครับน้องงานครับงานหลายครับผู้จัดการ หางานให้แน่ <laughs> นี่ครับตอนนี้เพิ่นดึงม้วนถึงเป็นจอบสโคปครับสายหนังสโคปนะครับเนาะ ครับ เป็นใครเอ่ยใช่ไหมขนาดนี้ก่อน2จุดอะไรก่อน สองเกาะ มันมวยสองผูกเลย ตอนนี้กำลังดึงครับ บ่ได้อยู่เลยเศร้าเลยเนาะเอาจอใหญ่ๆเลยเฮียมืออื่นครับเฮาสิกลางจอ16เมตรครับ มื้อนี้เฮากลางจอ8เมตรก่อนมื้ออื่นนี่ใช้อาจารย์สันครับอาจารย์สัน เอื้อนกลางอยู่เด้อ16เมตรเลย16เมตรมันสิใส่ทางลานจักขา
ใส่นั่งด้าน10ขาครับ
10ขาจักสั่น
10ขาหาสั่นครับ
หาสั่นเนาะ
ครับผม
มืออื่นครับกลางจอใหญ่ครับ จอใหญ่เฮาเคยคือกันครับเดี๋ยวสายกลางโปรโมทมื้อนี้โปรโมท8เมตรก็ครับเนี่ย เจ้าของจอหนังมันหุ่นนางโจโคเจ้าหุ่น นางโจโคเมื่อจดทองละยางละบัน ใครเป็นคน ขี้คันยังละบันเอาแต่ไผ่สีว่า เด็กเด็กเดินเดินรอเบิดคืนบ่ได้รับตา โอ้เฮ็ดเบียกนี่ไหลสดมาเฮ็ดเบียกดีปะนี้
ถ้าไม่กล่องผมไปนอนแล้ว
ข้างล่างชักดีว่ะ ชักว่ะข้างล่าง
งานมัด
เอ็มงามแน่นตัว บุญบ้านใด ไกลปันใด
มากำลังหิวคนเขา
โอ้ยเอียนมาเลยเอียนมาเลย
โอ้มือปืนมากครับมือปืนมากครับ
เอียนมาเลย
ไหนมาเบิ่งเบิ่งเอามาเบิ่งกันพ่อนะ เอาเบิ่งเนี่ย
โอ้ยเอียนเอียนมาเลยโอ้ยบ่ได้มาสกสวยเลย
โอ้ยมันตัวใหญ่มันกินเบิดโอ้ย
ซ้ำนี่ละ
เย็นตัวใหญ่พ่อโลกกินมันกินเบิด
ปลาไหล
งานเป็นแต่หลายแท้เนาะครับเนาะยังมันมีงานอยู่ครับงานหนังเฮาก็ยังว่างอยู่ครับเพราะว่าเขาเป็นหนัง ที่เฮ็ดมาใหม่ครับ ครับนี่อาส่งครับนี่ครับ
เก
อาส่งยังบ่ที่
สเปียว
เราเป็นคนจีนครับแล้วเป็นคนแส่ยังก่อแส่ติงบ่ แล้วเป็นคนแส่ติงครับแต่ซื้อยังก่อ แล้วซื้อยัง เสือส่งครับว้าว อาส่งติง <laughs> แก้ว
เฮ้ยมาปิ้งคุ้งเลยตกใจไงเลยพ่อนะ
สวัสดีครับป๋าอูเมืองวนครับจากหนังนี่เบื้องนี้นะครับ
เดี๋ยวตัวเบียนเดี๋ยวข้าตะไคร้มาเอาเดี๋ยว
โอ้เย็นตัวใหญ่ไว้กินหมดปะเนาะมันนี้เนาะ
กี้มันล้วนเลย
โอ้โหหนาเฮาโอ้ นี่ครับคู่แข่งครับอันนั้นนะคู่แข่งกับสาธิตตายต่ำ อันนี้หมูตายสูง
แม่ไม่ไปขอบไปยัง
ไปเลย
ขอบไปทัน
สวัสดีครับคุณพ่อกำนันครับ คุณพ่อกำนันมาสักสีว่างบ่ ว่างครับว่างว่าง สวัสดีครับทุกคนทุกคนครับเป็นแต่งานหลายแล้วครับเนาะสวัสดีครับตักหม้อครับ ออดิโอไมค์ก็สวัสดีสวยครับผมงามมาครับจอไม้ครับ เป็นจอ8 เมตรครับเมื่อนี้จอ16 เมตรมาหอดครับจอ16 เมตรห้องกลาง ตรงนี้ครับ มืออื่น นี่ห้องกลางในห้องฉายครับ หัวหน้าอยู่เบิ่งดึงจอด้วยหัวหน้ามันเป็นเสี่ยวใส่หัวจะว่าเบิ่งอยู่จะจักว่าเบิ่งเจอไอ้ มันเสี่ยวใส่หัวอยู่มันบ่ สวัสดีครับยังโอมบ้านทุ่งเทวาสวัสดีครับผมแม่นบ่ไอ้มันเสี่ยวเป็นบ่
ครับแม่น
<laughs> เอ้ยผู้มันเป็นกับบ่บอกยังไงเรานั่งจะคูอยู่ทั้งเรื่องนู่น กูแค่กับสาธิตก็ได้เห็นมาเป็นกูแค่กับสาธิตก็ได้
แบบนี้นะ พลิกไปแบบนี้นะใส่ขวา
ครับ
คือแบบว่าคือเขานอนกับหัวกับหาง
เอามาตั้งหลังลงตั้งไหม ตั้งไหม
ค่ายออกน้อยหนึ่งผ่อนเสือกอย่างน้อยผ่อนออกผ่อนออก ผ่อนออกผ่อนออก จะถึงดึงตึงนะผ่อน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 ออกค่อยๆผ่อนออกก่อนค่อยๆผ่อนผ่อนออกค่อยๆออก มันหย่อนออกไปนะให้มันเสือกมันเรียบร้อยก่อน คือเสือกมันแล้วเข้าไปดึงหมุนมันก็เป็นเสียวไปเสียวมา เป็นจอมาใหม่ครับเรื่อยบอลตึงกำลังดึงครับทักทายกันทาครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับหมอลำสมศรีครับสมศรีบ้านเหมือนฟังเนี่ย
ลำบ่เป็นมีแต่ร้องเป็น
เอาเราเพลงฟังเนี่ย เมื่อรักของเราต้องจบในหัวหน้า อาจารย์จะมาจากบ้านไหนไอ้
จากภูผาม่านครับ
อู้ผู้ประมาณนี่จากจังหวัดไหน
จังหวัดขอนแก่นครับผม
โอ้มาจากจังหวัดขอนแก่นจะเป็นพี่น้องกับอันส่งสมอ ครับ เดี๋ยวจะฉายหนังมาแรงจะฉายหนังเรื่องอาบรักกระบี่คมครับรับรองมวนแน่นอน สีกันสุดเรื่อง สวัสดีครับพี่หน่อยครับพี่หน่อยเอาหนังไปฉายอยู่บ้านเนี่ยพี่หน่อย เอาหนังไปฉายนะครับผม สวัสดีครับทุกท่านนะครับตอนนี้เขาฉายจอกลางจอ8 เมตรนะครับเนาะครับจอที่จะไปเดินสายหนังเรื่อง หนังเรื่องเห็นไปเดินสายหนังเรื่อง ปลาคออ้ายครับผมเดินสายเดินพิการครับ เดินสาย ล้อมผาครับ งามไหมครับ จะได้กระจ่างไปเบื้องนี้ด้วยครับด้วยหนังอุบลไซซา1997ครับมีจอ7 เมตร จอ8 เมตรดัก12 เมตรแล้วก็14 เมตรครับ16 เมตรครับล่าสุดครับ16 เมตรสีกลางมืออื่นครับ พอจอมาหอนมืออื่นครับมืออื่นสีกลางหลังล้านแต่ว่าจอ16 เมตรใส่หลังล้านครับบริษัทโค้งจอหนังครับ จะได้กับฝากกันไม่ได้ครับเด้อมีการไม่งานครับหนังใหม่ๆเขากับซื้อลิขสิทธิ์เรียบร้อยครับ เจอกันคลิปใหม่ครับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนนะครับเนาะ จะได้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง YouTube สายันซาว Channel และก็ช่อง YouTube สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับผมเจอกันคลิปใหม่ครับผมแจ๋ว